สวัสดีค่ะ พวกเรา Sec สองกลุ่ม หก และกลุ่ม เจ็ด วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้เครื่อง Tensile Test ในการทดสอบเราจะต้องมีลวดขนาด ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด และ หนึ่งจุดสอง เครื่องวัดแรงดึง ไม้บรรทัด ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทดลองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำวัสดุผูกไว้กับตะขอปลายเครื่องให้แน่น นำวัสดุอีกด้านหนึ่งนะคะ ผูกไว้กับเสาที่มีน็อตหางปลา ให้ได้ระดับเดียวกันหมุนน็อตหางปลาอีกครั้ง ให้แน่นพอประมาณ ทำการเปิดเครื่อง Digital Scale และตั้งค่าให้มีค่าแรงเป็นศูนย์ โดยกดปุ่ม Tare ทุกครั้งในการทดสอบ ทำการหมุน ตามจำนวนรอบให้สังเกตบริเวณหน้าจอ Digital Scale เพื่ออ่านค่าแรงและสังเกตบริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง จะมีตัววัดที่วัดระยะการยืดของชิ้นงาน เพื่ออ่านค่าการยืดของชิ้นงานในแต่ละจำนวนรอบในการหมุน ค่อยๆเพิ่มระยะยืดตัวไปจนกระทั่งวัสดุทดสอบเกิดการขาดออกจากกัน พอวัสดุเกิดการขาดออกจากกันนะคะ เราก็ทำอย่างนี้ไปจนครบวัสดุที่เรากำหนด แล้วนำผลการทดลองที่ได้มาคำนวณ โดยใช้สมการทางคณิตศาสตร์จะได้กราฟ Stress Strain Curve ค่ะ